อ่ะคำถามต่อไป อุที่นี้อากาศเย็นนะเปิดแอร์
อาจารย์เบียร์ไม่สบายเหรอครับ
ไหนอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นอาจจะเป็นภูมิแพ้
อาจารย์ครับผมมีคำถาม ไอ การปีนเสานี่มันเป็นกิจของสงฆ์ไหมครับ
กูก็ดีกันแล้วมึงก็จะโยงให้กูไปทะเลาะกันอีกนะ มันก็ไม่ใช่หรอกก็แล้วแต่ท่านเถอะถ้าอยากจะปีก็ปล่อยท่านปีนไปนะมันก็ไม่ใช่กิจสงฆ์นะแล้วก็ไม่ใช่กิจมึงด้วยประเด็นอ่ะ อาถามต่อ มึงอีกแล้วเหรอ
อาจารย์ครับ ที่ อาจารย์สอนมาทั้งหมดนี่ถ้าผม จำปฏิบัติไปนี่ผมตื่นทำได้ไหมอาจารย์
มึงปฏิบัติได้ไหมล่ะ
ถ้าผม ทำไม่ได้สักสี่ข้อนะทำได้ข้อเดียวได้
เรื่องศีลเหรอ
ครับ
ได้อย่างน้อยยังทำได้ตั้งข้อหนึ่งแล้วไงที่ผ่านมามึงอาจจะเลวชั่วเซซามต่ำช้ามากไงอาจจะทำไม่ได้เลยแต่ปัจจุบันมึงทำได้ตั้งข้อหนึ่งนี่คือดีแล้วนะพัฒนาแล้วนะใช้ได้เลยนะเนี่ยนี่เริ่มตื่นแล้วแต่อาจจะตาหลีๆอยู่อย่างเงี้ยนะกำลังงัวเงียเซิมเสลืออยู่ก็ยังดีกว่าไม่ตื่นเลยนะก็โอเคอยู่แหละ เออ กูมากูประสบความสำเร็จแล้วทำให้นี่ตื่นได้หน่อยนึงนะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเรานับถือศีลห้าครับแล้วถ้าเราสมมติเราไปกินเหล้าเนี่ยแล้วเราผิดศีลห้าใช่ไหมครับ แล้วเราเลิกกินนี่มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะมา กลับมาศีลห้าได้ครับ เข้าใจไหมครับ
เรา
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจกูพยายามจะเข้าใจอยู่นะ คำว่าผิดศีลห้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอย่างเราใช้คำว่านับถือศีลห้าคือศีลมันไม่ต้องไปนับถือเอาไปรักษา คำว่าศีลห้าของเราในห้าข้อเนี่ยเราผิดศีลข้อหนึ่งคือข้อห้า ก็คือการดื่มสุราก็คือการกินของมึนเมาอันเป็นเหตุให้เกิดความการขาดสตินำไปสู่ความประมาทนี่คือเราผิดศีลข้อห้า การผิดศีลข้อห้าเวลาผิดก็ผิดข้อเดียวข้ออื่นไม่ได้ผิดก็ไม่ได้ผิดดังนั้นถ้าเราแค่กินเหล้าแต่เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้พูดโกหกสี่ข้อนี้ยังอยู่ ขาดข้อเดียว จะกลับมาได้ยังไงก็แค่ไม่กิน เมื่อยุติการกินแล้วสำรวมระวังไม่กลับไปกินอีกศีลห้าก็กลับมาในบุญสมบูรณ์เหมือนเดิมแต่ในขณะใดกลับไปกินอีกศีลห้าก็ขาดทะลุด่างพร้อยกลับไปใหม่เพราะฉะนั้นเวลาเราผิดแล้วให้ตั้งเจตนาขึ้นมาว่าเราจะสำรวมระวังไม่กลับไปทำอีกศีลก็กลับมาปกติอย่างว่าเราในเวลาเนี้ยถ้าเรามีเจตนาในการรักษาศีลห้าแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดขณะนี้เราก็เป็นผู้มีศีลห้าเหมือนกันเพราะเรามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเวลาเราจะทำผิดศีลห้าแล้วเราตั้งเจตนาขึ้นมาได้ว่าเราจะงดเว้นจากการทำการดื่มสุราแล้วก็ไม่ดื่มเนี่ยเรียกว่ามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นและงดเว้นสำเร็จด้วยประเด็นเนี่ยอานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่กำลังเกิดขึ้นกับเราแล้วและการรักษาศีลเนี่ยมีผลมากมีอานิสงส์มากเรารู้ไหมว่าการรักษาศีลเนี่ยกับการใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ร้อยรูปรักษาศีลครั้งเดียวได้บุญมากกว่า มากกว่าทำบุญกับพระตั้งร้อยรูปเลยนะเทียบกันไม่ติดนะเอาแค่รักษาศีลตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจในการรักษาศีลแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งก็ตามเนี่ยกุศลใหญ่ผลใหญ่ก็เกิดขึ้นได้ให้เราเนี่ยพยายามตั้งใจในการรักษาให้ได้มากที่สุดเหล้าเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีประโยชน์อะเราก็ลองพิจารณามองเห็นโทษมันกินเข้าไปก็ปวดหัวกินเข้าไปก็แห้งเสียแต่ตังสุขภาพก็ไม่ดีไม่มีประโยชน์อะไรค่อยๆพิจารณาเห็นโทษของมันวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้แต่ถ้าเราไม่สามารถพิจารณามองเห็นโทษภัยอะไรได้เลยเราจะมีอุบายออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีอุบายเป็นเครื่องออกด้วยการมองเห็นโทษเช่นเรามองเห็นโทษของการมีแฟนถ้ามีแฟนมันจุกจิกจู้จี้สิ้นเปลืองเงินทองวุ่นวายเดี๋ยววันหนึ่งมันไปนอกใจเราก็ทำให้เราทุกข์ใจถ้าเรามองเห็นโทษแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเราจะยังอยากมีแฟนอยู่ไหมจะไม่อยากมีแล้วเพราะอะไรมันมองเห็นโทษชัดเจนนี่แหละอุบายเป็นเครื่องออกจากมันเวลาใครเดินมาจีบเราแม้มันจะไม่มีก็ตามนะเวลาใครจะมาชอบเราสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะนำมาสู่อะไร สู่การที่เราอยากจะเดินหนีจากการมีแฟนเพราะเรามองเห็นโทษว่ามันจะนำมาซึ่งโทษภัยหรือความทุกข์อย่างยิ่งในปัจจุบันของเราอืม ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อยากจะถามเรื่องอ่า ถ้าสมมุติว่า ในผมเชื่อว่าคนเราเกิดมาเนี่ยครับก็ น่าจะเคยทำผิดพลาดมาทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ทั้ง น้อยหรือมากก็ดีนะครับ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราปัจจุบันเราสำนึกในสิ่งที่อ่า
อืม
ที่เขาเรียกว่าที่เราเคยทำได้นะครับ
อืม
วิธีการแก้ไขที่ดี อาจารย์พอจะแนะนำได้ไหม
แก้ไขในปัจจุบัน
ครับ
ผ่านแล้วผ่านไปจบแล้วจบไปเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้อีกเมื่อวานเรากินกะเพราไก่จานหนึ่งเผ็ดมากเลย แล้วเราอยากจะกลับไปแก้ไขกะเพราไก่ที่เผ็ดเมื่อวานนี้ไม่ให้เผ็ดทำได้ไหม ไม่ได้แล้ววิธีการทำอะไรสั่งกะเพราใหม่ในปัจจุบันแบบไม่เผ็ดสำเร็จยัง แกยังได้กินยังจบแล้วแค่นี้ได้กินหมดแล้วเนี่ยคือการแก้ไขในปัจจุบันเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อดีตได้แต่เราสามารถทำปัจจุบันขณะนั้นได้ เราจะเคยทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ตามซึ่งอาจารย์คือคนที่เคยทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายแล้วในการทำความเลวความชั่วนั้นถ้าอาจารย์เนี่ยสำรวมระวังในปัจจุบันไม่กลับไปทำอีกด้วยการเริ่มต้นในการแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองในปัจจุบันวันนี้เราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนดีที่ดีกว่าเดิมแม้คนจะพยายามเอาเรื่องเก่าๆในอดีตเนี่ยมาจองล้างจองผลาญเราแค่ไหนก็ตามแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วอดีตนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเราไม่ได้ดังนั้นสุดท้ายแล้วเราแค่แก้ไขในปัจจุบันขณะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้โอกาสตัวเองใครไม่ให้โอกาสเราแต่เราต้องให้โอกาสตัวเองเสมอ บางคนเนี่ยไม่ยอมเปิดใจให้โอกาสตัวเองในการแก้ไขสันดานของตัวเองมัวแต่ซ้ำเติมตัวเองว่าตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านี้ตัวเองไม่สามารถเก่งไปได้มากกว่านี้ตัวเองไม่สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เจริญไปได้มากกว่านี้แต่ความเป็นจริงนั่นแหละคนที่ทำลายโอกาสตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเองดังนั้นวิธีการคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงและพัฒนาขีดความสามารถศักยภาพของตัวเองให้สูงขึ้นสำรวมระวังอย่าหวนกลับไปทำเรื่องเดิมอีกชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จได้เรื่องเก่าๆจะล่วงไปเหลือแต่เรื่องใหม่ๆในปัจจุบันแล้วการทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะดีเพราะผลของอนาคต ข้อผลของปัจจุบันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นหน้าที่เราสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีอนาคตดีแน่นอน อืม
สาธุ
น้องแจกคิว